เพลงพระราชนิพนธ์แผ่นดินของเรา ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นช่ำคำเช้าสุขทวี ทรัพย์จากพื้นดิน สินจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครองเมือง เรามีป่าไม้ อยู่สม บูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือง โบราณสถานสมงามประเทือง เกียรติเมืองไทย ขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย พื้นแผ่นแหลมทอง รวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้น ให้ยืนยง เรามีป่าไม้ อยู่สม บูรณ์ ไร สดใส ใต้ฟ้า เรือ โบราณสถานส่องน้ำประเทือง เกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรางวัล เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืน
ขอบพระคุณค่ะ และจากใจของน้องคริสตี้และครอบครัววิลเลียมต้องขอขอบคุณอีกสักครั้งหนึ่งนะคะที่ได้ให้พวกเรามีโอกาสที่จะมาร่วมร้องเพลงแล้วก็ร่วมแสดงในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกปีหน้านะคะ และขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่มาร่วมสนุกกับพวกเราในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพด้วยนะคะ ขอบคุณมากอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ